บางคน ก็ไม่ฉีดยาฆ่าหญ้ากันนะครับ แต่ผมฉีดนะครับ ส่วนตัวผมฉีดมาบ่อยด้วยครับ อันนี้ครับ ยอดอยู่ประมาณนี้นะครับ ใบอ่อนด้วยครับน่าฉีดยามีเพี้ย มาลงแล้วนะครับ ผมจะปลูกแบบทำให้โคนต้นมันใหญ่นะครับนี่เดี๋ยวสักพักผมก็จะมาเสียบแล้วนะครับ มาเสริมขาแล้วนะครับ ผมปลูกทุเรียนเม็ดไว้ ข้างต้นทุเรียนพันธุ์ มีพังบ้างนะครับ นี่ครับ แต่ว่าไม่รู้จะแก้ปัญหายังไงดี ผมก็กำลังคิดอยู่นะครับ สวัสดีครับ ผมขอบคุณและดีใจมากๆนะครับ ที่ทุกคนเข้ามาดูคลิปวิดีโอของผม ช่วงผมไม่ได้ มาสวนทุเรียนหลายวันแล้วนะครับ พอดีผมกรีดยางครับกลางคืน แล้วก็ กลางวันไหนที่ว่าไม่ได้กรีดก็ฝนตกตกทั้งวันครับ ก็เลยไม่ได้เข้ามาดูสวน วันนี้ก็เลยมีโอกาสได้เข้ามาดูนะครับ ประมาณอาทิตย์หนึ่งนะครับ ผมไม่ได้เข้ามา ก่อนหน้านี้ผมได้ฉีดยาฆ่าหญ้าในสวนไปนะครับ มันก็เริ่มตายเริ่มเหลืองแล้วนะครับ นี่ครับ บางคน ก็ไม่ฉีดยาฆ่าหญ้ากันนะครับ แต่ผมฉีดนะครับ ส่วนตัวผมฉีดมาบ่อยด้วยครับ ฉีดมาทุกที่ที่ผมปลูกทุเรียนนะครับ ผมจะฉีดยาฆ่าหญ้าบ้างนะครับ ช่วงหน้าฝนแบบนี้ภาคใต้ ตัดหญ้าไม่ไหวหรอกครับ เดี๋ยวงอกเดี๋ยวงอกฝนตก ทุกวันนะครับ บางเดือน ฝนมันตกเยอะเกินมันหญ้ามันงอกเร็วนะครับ เราต้องฉีดยาฆ่าหญ้าบ้างครับ ไม่ใช่จะตัดอย่างเดียวนะครับ ส่วนมากผมก็ตัดนะครับ ถ้าผม มีเวลาแล้วก็ไม่ใช่หน้าฝนที่ฝนตก ทุกๆวัน ยาที่ใช้ก็ ผมจะใช้เป็น ยา กลูโฟซิเนตแอมโมเนียมนะครับ มันฤทธิ์มัน กึ่งเผาไหม้กึ่งดูดซึมนะครับ เพราะยาเผาไหม้ยาพาราควอตมัน ไม่มีขายแล้วนะครับ ก็ไม่ให้ขาย ก็เลยต้องมาฉีดตัวนี้แทน เมื่อก่อนก็ฉีดเผาไหม้ครับ ฉีดสารพาราควอตแต่มันไม่มีแล้วก็เลยต้องมาฉีดตัวนี้ครับ เดี๋ยวพามา เดินชมเดินเล่นนะครับ วันนี้ จะมาดูยอดทุเรียนด้วยครับ ว่ามัน ที่ผมได้เสียบยอด ติด เสียบยอดพันธุ์ทุเรียนหมอนทองไว้นะครับ ต้นตอทุเรียนบ้านมาดูว่าพัฒนาการไปถึงไหนแล้วครับ นี่ครับ ประมาณนี้นะครับ นี่ยอดที่ผมเพิ่งเสียบประมาณนี้ครับ ถือว่าพัฒนามาเยอะแล้วนะครับ ประมาณเดือนนี้นะครับ1 เดือนได้อยู่ประมาณนี้1 เดือนหรือ ประมาณ20 วันนี่นะครับผมก็ จำวันที่ไม่ได้แน่นอนนะครับ เนี่ย ธรรมดาผมว่าจะฉีดยาทุเรียนเนี่ยนะครับแต่ว่ามัน ฝนมันตกครับ ก็เลยไม่ได้ฉีด เราต้องฉีดช่วงนี้นะครับช่วงใบทุเรียนเรากำลังอ่อนอยู่ นี่ก็อีกต้นนึงที่ผมเสียบไว้ ประมาณนี้ครับ ยอดอยู่ประมาณนี้นะครับ ใบอ่อนด้วยครับน่าฉีดยามีเพี้ย มาลงแล้วนะครับ เพี้ยทำลายใบเป็นรูเป็นแผลแล้ว ผมจะมาฉีดยาอยู่ ฝนแรงก่อนนะครับ ปิดไว้2-3 ต้นนะครับ ต้นทุเรียนนี้ผมเพิ่งปลูกใหม่ก็มีนะครับ นี่ผมเพิ่งปลูกนะครับ นี่ครับ ผมจะปลูกแบบทำให้โคนต้นมันใหญ่นะครับนี่เดี๋ยวสักพักผมก็จะมาเสียบแล้วนะครับ มาเสริมขาแล้วนะครับผมปลูกทุเรียนเม็ดไว้ ข้างต้นทุเรียนพันธุ์ เดี๋ยวอีกสักอาทิตย์2 อาทิตย์ผมก็จะมาเสียบแล้วนะครับเสียบตั้งแต่ต้นเล็กๆเลยครับ โคนมันจะใหญ่นะครับมันจะเป็นต้นเดียวกันเลยครับ ถ้าเรารีบเสียบ นี่คือสูตรที่ทำให้ โคนทุเรียนต้นใหญ่นะครับถ้าทำแบบนี้โคนใหญ่แน่นอนครับ มันจะไม่มี ช่องว่างระหว่างโคนนะครับถ้าเรา เสียบ ตั้งแต่ ถ้าเราทาบตั้งแต่ต้นยังเล็กๆอยู่แบบนี้ครับ เนี่ยจะทำแบบนี้ครับนี่ประมาณนี้ครับผมจะทำแบบนี้ครับ จะรวบเข้าหากันแบบนี้นะครับ ให้มันเป็นต้นเดียวนะครับ ต้องทำตั้งแต่ เริ่มปลูกเลยครับมันจะดีกว่าเราค่อยทำทีหลัง ถ้าเราทำทีหลังนะครับมันจะเป็นช่องว่างครับ มันจะมีช่องว่างแบบนี้ครับ ช่องว่างระหว่างต้นนะครับ ถ้าเราทำตอนมันแก่แล้วครับ ต้นทุเรียนไปปี2 ปีแล้วต้องรีบทำเนี่ยครับตั้งแต่ปลูก 2-3 เดือนแรกเนี่ยครับทำเลย อย่าช้านะครับ ฝนตกไปหลายวันครับน้ำในคลอง เยอะนะครับ ธรรมดามันจะไม่เยอะแบบนี้นะครับน้ำฝนมันตกครับ ผมจะมาดูสะพานนี้ด้วยครับที่ผมทำไว้ มันก็ไม่ได้พังนะครับ มีร่องรอยน้ำเอ่อล้นนะครับ มีร่องรอยน้ำเอ่อล้นอยู่แต่มันไม่พังไม่ เสียหายนะครับก็มีเสียหายบ้างครับเพราะว่าน้ำมันแรงนะครับ ขอบบ่อผม มันเริ่มเซาะนะครับ ขอบตาลิงฝั่งนู้นครับ ฝั่งนู้นมันเริ่มเซาะ เดี๋ยวผมพาเดินไปดูนะครับ วันนี้ใส่รองเท้าแตะมาก็เลย ลื่นๆหน่อยเดินช้า นี่ครับขอบตลิ่งนี่เริ่ม มีพังบ้างนะครับ นี่ครับ แต่ว่าไม่รู้จะแก้ปัญหายังไงดีผมก็กำลังคิดอยู่นะครับ ถ้าเพื่อนๆรู้ว่าควรจะแก้ยังไงก็ช่วยคอมเมนต์บอกหน่อยนะครับ ผมก็ แก้ไม่ถูกเหมือนกันครับ บางครั้ง คันนี้ผมเพิ่งถมไปนะครับเมื่อก่อนตรงนั้น ก่อนน้ำมันเซาะพังหมดแล้วแล้วผมถมไปใหม่มันยังดินยังไม่ทันแน่นครับมันก็เลยพังลงมา ว่าจะเอาหญ้าแฝกมาปลูกนะครับ คันนี้ เนี่ยไม่รู้จะแก้ปัญหาได้หรือเปล่านะครับหญ้าแฝก ถ้าเพื่อนๆมี วิธีที่ว่าทำยังไงไม่ให้น้ำเซาะตลิ่งก็คอมเมนต์บอกกันนะครับ นี่ครับ พังไปนะครับ ตอนนี้ก็เสียบยอดไป 5-6 เดือนนะครับนี่ ตรงนี้เป็นทุเรียนบ้านนะครับนี่ตรงนี้เป็นทุเรียนพันธุ์นะครับ ที่ผมเพิ่งเสียบไป มา 5-6 เดือนครับ หญ้าคาทั้งนั้นครับ ยิ่งตัดยิ่งงอกนะครับผมก็เลยต้องฉีดยารอบนี้ ใช้ยาฆ่าหญ้ามาฉีด มันก็มี ตายบ้างไม่ตายบ้างนะครับยาฆ่าหญ้า น่าจะฉีดไม่โดนครับมันก็เลย ไม่ตาย เดี๋ยวก็มาซ้ำอีกสักรอบครับ ทำสวนทุเรียน มันมีปัญหาให้เราแก้ตลอดเวลาครับ มีปัญหา เยอะมากๆครับสวนทุเรียนค่อยๆแก้ค่อยๆทำไป ทีละนิดทีละหน่อยนะครับ ค่อยแก้ ค่อยแก้ไปทีละเรื่องครับพูดง่ายๆ นี่เดือน ปลายเดือนพฤศจิกาแล้วนะครับวันที่ผมถ่ายคลิปนี่คือจะเดือนธันวาแล้วนะครับฝนยังตกอยู่นะครับ ภาคอื่นๆอาจจะเข้าหน้าหนาวแล้วนะครับแต่ภาคใต้ยังมีฝนนะครับมีฝนเยอะด้วย ยังไม่แล้งนะครับภาคใต้จะไปแล้งจริงๆช่วงมกรานะครับ เริ่มฝนทิ้งช่วงครับแต่ช่วงนี้ยังมีเยอะอยู่นะครับปริมาณฝน สังเกต น้ำในคลองนะครับนี่คือฝนตกเพิ่งแล้งนะครับเพิ่งแล้งวันนี้ตกไป 4-5 วันครับ ยอดก็เริ่มอ่อนแล้วนะครับเริ่มออกมาแล้ว ผมก็ว่าจะฉีดยาสักทีนะครับเปียมันเริ่มทำลายแล้วครับ ต้องรอให้ฝนแรงสัก 2-3 วันนู่นนะครับกว่ามันจะฉีดได้ว่าตรงนี้ผมต้องเอารถลงมาครับ ถ้าว่าดินเปียกแบบนี้รถผมขึ้นไม่ได้ครับมันไม่ใช่โฟร์วินครับ ได้แค่รอเวลานะครับ วันนี้ก็ แค่เดินมาสำรวจเฉยๆนะครับผมขอบคุณและดีใจมากๆที่ ทุกคนเข้ามาดูคลิปของผมขอบคุณที่ติดตามขอบคุณที่รับชมนะครับขอบคุณครับ